ยะในการเบรกในขณะที่ลูกค้าขับขี่นะครับ อันดับที่ 4 คือสามารถควบคุมได้ง่าย เพราะรถจักรยานไฟฟ้าที่มีการควบคุมที่สะดวกสบายจะสามารถทำให้เราใช้งานได้ง่าย และมีความปลอดภัยสูงนะครับ รวมถึงสามารถแสดงข้อมูลในการขับขี่ มีปุ่มควบคุมและก็ปุ่มระบบนำทางต่างๆครับผม อันดับต่อมานะครับคือน้ำหนักที่เหมาะสม รถของเราทุกคันมาตรฐานขั้นต่ำที่เป็นรถจักรยานไฟฟ้าจะต้องบรรทุกได้ถึง 150 กิโลกรัมนะครับ เพื่อสร้างความสมดุลและความสะดวกในการเดินทางของลูกค้านะครับ อันดับสุดท้ายมีการออกแบบที่สวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ รถของเรามีการออกแบบสวยงาม มีน้ำหนักที่เหมาะสมไม่ใช่ว่ายกมือเดียวก็ขึ้นแล้วครับ ดังนั้น รถของเราจึงมี ประสิทธิภาพ มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีความทนทาน และที่สำคัญคือทนทานต่อสภาพอากาศในการใช้งานระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะทนแดด ทนฝน หรือใช้งานในกลางแจ้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ยินส่วนใหญ่จะบอกว่าห้ามใช้รถนะ ห้ามไปอยู่ในที่ร้อนนะ ซึ่งจริงๆแล้วของมาร์ยองนะครับ รถของเราไม่มีเงื่อนไขดังกล่าว โดยเฉพาะเรื่องสายไฟนะครับ มาร์ยองจะเป็นรถที่สายไฟไม่ติดไฟนะครับผม อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน เพราะลูกค้ามีความเข้าใจคิดว่ารถไฟฟ้านั่นน่ะที่ลุกไหม้ที่ผ่านมานะครับ เกิดจากการที่ใช้สายไฟไม่มีคุณภาพ นั่นคือเหตุผลที่รถของเราสามารถการันตีลูกค้าได้ว่าจะไม่มีการลุกไหม้นะครับ มีการออกแบบที่สวยงามทันสมัย มีระบบป้องกันการขโมยนะครับ ตัว รถของมาร์ยองทุกคันจะมีกุญแจรีโมทที่เป็นเซนล็อกหรือเป็นไฟ เป็นตัวล็อกรีโมทอัตโนมัตินะครับ สามารถควบคุมการขโมยได้ ทีนี้ส่วนรายละเอียดราคานั้นขึ้นเป็นสไลด์ให้เพื่อนๆหรือถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันนะครับ เข้าไปกดดูในรายละเอียดเลย มาร์ยองจะมีรายละเอียดราคาไว้โชว์ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่หมกเม็ดนะครับ ขายของคุณภาพตามราคานะครับผม ดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถติดต่อที่ Line Official นี้ หรือติดต่อที่ร้านมาร์ยองสาขาใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ มีทั้ง เป็น ซื้อเป็นเงินสดและก็เป็นเงินผ่อนนะครับ ถ้าสนใจเข้าไปติดตามหรือเข้าไปติดต่อที่ร้านมาร์ยองทุกสาขาได้เลยครับ สวัสดีครับ